บทที่ 14 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā ภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเสหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ ไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิ ไมหังเอตาระหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุงภควาเอตาทโวจะ สิโรกามนุกัสสามิยัตถะภุมมาภัต ตทัสสิตาเยสิตาคิระ คิ คิริคิริคัพพลังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมหังสา พิสัมพุโนโอทาตมะนสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิรา ภุยโยปัญจสเตยตวาวเนกาปีระวัฏเวตโตอามันตยีสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปาตุระหู ญาณังอมานุสสานทัส สนังอัปเปเกสตมัตถคุงสหสังอัฏฐ สัตตริงสัตตังเอเกสหัสสานังอนานุสสานมัตภสุง อัปเปเกนันตมัตถคุงทิสาสัพพาปุตตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววักขิตวานจักขุมาตโตอามันตยีสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิ อนุปุพโสสัตตาสาสาวยัคขาภุมมา กาปีนวัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชาสหสาเหมวตายัคขา นานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสละ สาสหัสสา ยัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคขา นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชไคโกเวปุ เวปุลสัสสะ นิเวสนังพุยโยนังสตาสหสังยัคขานังปริปยิลุปาสติภุมกุมพิโรราชไคโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติ คันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยัคขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง ปุริมัทิสัง อัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมยะวิรูปักโข กุเวโร อุตตรัง ทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลลมานาอัตถังสุวเนกาปิรวัฏเวเตสังมายา วิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนะโอราชานัชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเต จันเยจราชาโนคันธพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูนาสสานาคาเวสาราสหตัชกากัมพลัสสะตลาอาคูปายาคาสหยาพิยามุนา ตถลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปากาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวมะ วนะมัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทา นาคราชานามาสิสุปันนโต เขมะมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป พยันตานาคาสุปนาสรณะมะกกังสุพุทธังชิตาวิชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิมาอสุราทานเวคสา เวปาจิติสุจติจะมหาราโทนมุจีสหสตัญจาปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังลาหูพัทธมุปาขมุงสามโยธานิ พัททันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวทูจาเทวาสหลีจะ อาสมาจตุจทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคาปรินทโททเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมักขิ สิขาริวะอริชกาจโลชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกา สุเลยยาลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาจิตทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจิคณาสตาสทามัตตาหารัคชามิสกายะจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามากัตถกายสัสสิโน สัมพิตกา ลามเสฏฐาชโน ลามเสฏฐาโชตินามาอาสาสวา ดิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตาทเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสาเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะ อาคันชุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลัง โอตตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะ อสิตาอสิตาสิติตัง สุภัมมาปรมโตจะปุตตาอิทธิมโตสห สังนันกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพัมมโกกานังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสัสสิโสทเสเท ทเสทะอิสลาอาคูปันเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหสามัทิยัง เอถะคันหทาพันธถาลาเคนะพันธ มัตถุโวสมันตา ปาลิวาเลธามาโวมุจจิทโกจินังอิตะอิติตัทธมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตาลมาหัจจาสลังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสาวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวั ทาวติสังกุโทอา อะสยังเวสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานจักขุมาตโตอามันติ ยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปามะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตาลาเคหิปัจจ ปักกามุง เส เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่15มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะสัพพันตลายานิวารส นิวานิวารณะ สมัทธัสสะภควโต อะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ วัตติงสมนาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสียานุพยัญชนะนานุภาพานะ อัทุตตระสตามัตต คลานุภาเวนะ ฉัพพัน นะ ลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิ ตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปะละ มัทธปาภวิ Lamitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hoti, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, purittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.